ขออนุญาตเชิญด้านหน้าเลยค่ะข้างหน้าเลย เดี๋ยวให้ แนะนำตัวเนาะว่ามาจากชั้นอะไรนะคะ ชื่อชุดว่าอะไร แล้วก็มีแนวคิด อย่างไรในการทำชุดนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวัชรชัยนันทา มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ ชื่อชุดว่าเจ้าหญิงแห่งกลิ่นดอกไม้ค่ะ
แนวคิดกับลูก ทำไมได้ทำชุดนี้
ทำไมได้ทำชุดนี้คะ
แรงบันดาลใจมาจากไหน
ได้มาจากเจ้าหญิงค่ะ
มาจากเจ้าหญิง
ชุดนี้นะคะได้มาจากเจ้าหญิงใช่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ถ้านักเรียนเห็นพี่ปอนเนาะมีอะไรบ้างมีถุงพลาสติกใช่ไหมคะมีอะไรคะกระดาษทิชชู่ มีถุงดำอะไรอีก แล้วก็ทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะคะเราก็นำมา ทำชุดรีไซเคิลนะคะก็ได้มาหน้าตาอ๋อมีอันนี้ด้วย
เที่ยว
อ๋อมีไหมมีคอมฟอร์ตมีน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมลูกที่บ้านเราใช้ไหมคะ ใช้นะคะใช้เพื่ออะไร ปรับผ้านุ่มเพื่ออะไรล่ะปรับผ้านุ่ม อะไรนะคะ ให้กลิ่นหอมแล้วก็มีอะไรอีกคุณแอน มีแฟบหรือผงซักฟอกใช่ไหมคะ
แอคแท็ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
เอามาจากบ้านของเราเราก็สามารถนำมาประดิษฐ์นะคะเป็นชุดรีไซเคิลในวันนี้ได้ นะคะอ้าวขอเสียงตบมือให้กับพี่ปอนจากม.3 ด้วยค่ะ เชิญพักผ่อนก่อนนะคะเอาต่อไปม.ไหนเอ่ยม.2อ่ะพี่ม.2 พูดได้ไหมคะ
ได้ครับ แบะแบะ สวัสดีครับผมเด็กชายกฤษดานันทา อยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่2ชื่อชุดคือชื่อชุด แกะน้อยผู้น่ารักครับ ชุดทำมาจาก
อ้าวชุดนี้ทำมาจากอะไรคะ
มีกระดาษลัง มีสำลีแล้วก็ขวดน้ำครับ
มีกระดาษลัง
แกะมาจากไหน
แกะมาจากไหนคะแกะ
ออกมาจากสวนสัตว์ไหมคะเนี่ย
หลุดมาจากสวนสัตว์ครับ
แกะกำลังออกมาจากสวนสัตว์อุบลนะคะเนี่ยดูสิเนี่ย
ความคิดกันกับเพื่อนๆครับแล้วเพื่อนก็ บอกว่าชุดแกะนี่แหละครับ แบะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ต่อไปเป็นพี่ม .1
หนึ่งนะคะ
ไหนล่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กชายธันวาอภิบาลครับ อยู่ม.1ครับ
อะไรคะ
Roblox ครับ
Robot ทำไมได้ทำชุดนี้คะมีแรงบันดาลใจจากอะไรคะ
จากเกม Roblox ครับ
เกม Roblox รู้จักไหมลูก
นักเรียนรู้จักเอ็ม Robot ไหมคะ รู้จัก
วัสดุวันนี้ทำมาจากอะไรบ้างอ่ะ
กล่องกระดาษครับ
ฮะ
กล่องกระดาษ
กระดาษแล้วก็อะไรอีก
อ้าวกล่องกระดาษ
แล้วก็ขวดฟ้าขวดน้ำครับ
ฝาขวดน้ำหมดหรือยังลูก
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
อ่ะขอเสียงตบมือให้กับพี่ม.1หน่อยค่ะ เอาต่อไปตัวเต็งของเราวันนี้ขอเสียงตบมือ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เห็นไหมขอเสียงขอเสียงอ่ะให้แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพรเทพพรหมศรีสุดหล่อครับ
ว้าว ทรเทพพรหมศรีสุดหล่อ อ้าวอยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นป.6 ครับ
ชั้นป.6 นะคะ โอ้คุณเด็ดทาทางใส่มูอีกเด้
ชื่อชุดชื่อ The Venom ครับ
อะไรนะขออีกรอบ
The Venom
ขออีกรอบหน่อยดังๆ
The Venom ครับ
อ้าวมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงทำชุดนี้อ่ะ
ดังใน TikTok ครับ
ดังใน TikTok ครับโอ้
อ้าวทำมาจากอะไรบ้างคะชุดนี้อ่ะอะไรฟัง
อ้าวไล่ให้ฟังตั้งแต่ตรงนี้ค่ะหัวเนี่ยหัวอะไรเนี่ย
หม้อครับ
หม้อครับ
ไม่ใช่หม้อนะหม้อ
หม้อ คุณครูภาษาอังกฤษสอนมาดีนะคะหม้อ
แล้วก็อะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
โอ๊ยพอดีมาจากที่อื่นก็ยังไม่รู้
เขาเรียกอะไรคะ
เขาเรียกกระสอบครับกระสอบ
กระสอบค่ะกระสอบ อันนี้อะไรคะ
ยางรถครับยางรถ
ยางรถ
ยางอธิบายเลย
เอามาจากไหนยางรถคะ
ก็เพื่อนหามาให้ครับ
หาไม่เพื่อนไปเอามาจากไหนไม่ใช่เอามาแต่ล้อรถบ้าน ไอ้เพื่อนบอกพ่อขับรถอยู่ตื่นเช้ามาไม่เห็นทำไงนี่แม่นี่บอก
ลุง
ฮะ
ไม่ได้
ขโมยมาหรือเปล่า
เลิกรักแล้วหนึ่ง เออเลิกรักแล้วหนึ่ง
ไม่ได้รักครับ
ไม่ได้รัก
ไม่ได้รักครับ
ไม่ได้รัก
เอามาจากไหนคะ เอามาจากไหนคะ
มาจากไหนครับท่านเป็นคนเอามา
อ๋อเพื่อนเป็นคนเอามานะคะ แสดงว่าสมรู้ร่วมคิดใช่ไหมคะนี่
ชุดนี้มีจุดเด่นอย่างไรอยากโชว์อะไรอีกไหม
อยากโชว์อะไรบ้าง
ไม่อะไรครับไม่โชว์ครับ
โชว์แล้ว โอเค
มั่นใจแค่ไหนวันนี้ว่าจะได้ที่หนึ่งมั่นใจไหม
เต็มพันครับ
เต็มพันโอ้
ขอเสียงตบมือให้กับพี่คนเดชจากป.6 หน่อยค่ะ ธรรมดาโอ้ ไม่ต้องขอจัดให้ ต่อไปพี่ป.5 น้องเพียว
ค่ะชื่อเด็กหญิงณัฐพร หลายใจ
พูดดังๆค่ะพูดดังๆเลยลูก
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงณัฐ
อยู่ชั้นปไหนคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5ชุดนี้ชื่อว่าชุดอะไรคะ ชุดอะไรลูกพูดเลยค่ะพูดเลย พูดเลยค่ะ อะไรนะคะ ก็พูดอะไร ชุดอะไรนะคะ น้องเพียวบอกว่าชุดดอกไม้คนสวยนะคะจากชั้นป.5 นั่นเองนะคะ ชุดเริ่มตั้งแต่ผมเลยนะคะเนี่ย ทำมาจากอะไรลูก
น้องเพียวพูด
ถุงนมที่ใช้แล้ว
ถุงนมที่ใช้
ทำมาจากถุงนมที่ใช้แล้วหรือว่าที่ พี่ๆน้องๆดื่มเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ต่อไป ชุดนะคะนี่ชุด สีดำๆเนี่ยมาจากไหนคะเนี่ย ฮะ
ทำไมรู้
ทำไมรู้ล่ะคะ ไอ้ตรงนี้เราทำมาจากอะไรคะเนี่ย ดอกไม้นะคะ
โอเค
หมดหรือยังลูก หมด
โอเคขอเสียงตบมือให้กับน้องเพียว
ค่ะ
เอาต่อไปป.4 ส่งเข้าประกวด2คนขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ น้องอิคคิวกับน้องเฟสนะคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ผมชื่อ เด็กชายธนากรกองพันธ์ครับ
ชั้นป
ชั้นป.4 ครับ
ชุดอะไร
ธงแดงแจงกูดครับ
อะไรนะขออีกรอบ
ธงแดงแจงกูดครับ
ทำไมถึงชื่อนี้เพราะอะไรคะ
ดูในวันพีซครับ
วันพีซชุดหนูมีอะไรบ้างวันนี้ทำมาจากอะไรบ้างคะ
กระดาษแข็งครับ
กระดาษแข็งอันนี้กระดาษแข็งอะไรอีก
กระดาษอ่อนครับ
กระดาษอ่อน แล้วอะไรอีกลูก
ถุงดำครับ
นี่ไงถุงดำอันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
ไม้ไอติม
เห็นไหมไม้ไอติมก็สามารถนำมาทำเป็นดาบได้เนาะมาเล่นได้เนาะ
ต่อไป
ต่อไปน้องเฟสลูก
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสุพิศราพ่อไม้ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ
ชื่อชุดว่าอะไรคะ
ชื่อชุดว่าสาวน้อยสกอยร้อยลีลาค่ะ
ขออีกรอบได้ไหมชื่อชุดว่าอะไรนะคะ
ชื่อชุดว่าสาวน้อยสกอยร้อยลีลา
มันเป็นยังไงขอท่าได้ไหม ขอดูลีลาหน่อย
ครูอยากทราบว่าสาวน้อยสกอยลีลาอะไรของเธอมัน
เป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นยังไงคะครูอยากรู้ค่ะ
ขอซาวด้วยหน่อยค่ะ
ขอซาวด้วยค่ะคุณครูขา อันนี้คือท่าหากินใช่ไหมคะนี่
อันนี้แค่หนึ่งท่า
อันนี้แค่หนึ่งลีลา
หนึ่งท่าใน 100นะคะโชว์ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะพอเรียกน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ เขาบอกว่าหนึ่งลีลา100 บาทหรือเปล่าคะ
ต้องมีทิปเนาะเขาจะให้ท่าเยอะกว่านี้ใช่ไหมน้องเฟส ใช่ไหมลูก
คุณครูน้อยต้องอัดฉีดนะคะ100 บาทค่ะ
ถามหน่อยว่าชุดหนูเนี่ยทำมาจากอะไรบ้างคะ
ถุงดำค่ะ
ถุงดำมีอะไรอีกลูก
กระดาษค่ะ
กระดาษทำเพื่อเห็นอะไร
ใบเตยค่ะ
ใบเตยทำมาจากใบเตยแล้วก็มีอะไรอีกคะเนี่ย ตกแต่งด้วยอะไรคะนี่ อ๋อเป็นกระดาษ
แล้วก็ด้านหลังโชว์ด้านหลังหน่อยค่ะเห็นไหมด้านหลัง
ด้านหลังหน่อยค่ะ
ด้านหลังเป็นถุงนมนะคะ
มี
โอ้มี
อะไรอีกเนี่ย
ลูกโลกเนาะตกแต่งโอ้ตัดเย็บแบบอย่างดีเลยนะคะคุณแนนดู
โอ
โอเคสุดยอดค่ะ
้
อ้าวโอเคขอเสียงตบมือให้กับป.4 หน่อยค่ะ เชิญกลับไปเข้าที่ก่อนลูกต่อไปน้องป.3 ขอเสียงกับน้องแพรวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชลนิภา วิรชัยค่ะ
มาจากชั้นป
3ค่ะ
ชื่อชุดว่าอะไรคะ
พลาสติกหลากสีค่ะ
อะไรนะคะครูไม่ได้ยินค่ะ
พลาสติกหลากสีค่ะ
อ๋อพลาสติกหลากสีนะคะ ชุดนี้ทำมาจากอะไรบ้างคะเนี่ย
ถุงพลาสติกค่ะ
อะไรนะคะ
ถุงพลาสติกค่ะ
อ๋อถุงพลาสติกนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนอกเหนือจากถุงพลาสติกนะคะมีอะไรอีก อะไรนี่ทำมาจากอะไรเนี่ย อันนี้ก็ถุงพลาสติกเหมือนกันใช่ไหมลูกอ๋อ ทำมาจากที่ไหนคะ ทำมาจากไหนคะ
ที่บ้านค่ะ
อ๋อที่บ้านนะคะ
โอเคขอเสียงตบมือกับน้องแพรวค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ
เอาต่อไปน้องเล็กสุดของเราน้องป.1ขอเสียงกับน้องอัญญา ชุดคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวให้น้องอัญญาแนะนำตัวนะคะ
ธัญภาคกาหลงค่ะ
จากชั้นไหนคะ
ป.1
ป.1 ชื่อชุดว่าอะไรลูก ชุดว่าอะไรคะ สีชมพูฟุ้งฟิ้งเลย ครูไก่ได้บอกไหมว่าชุดอะไร ลาบูบูเอา
อ๋อ
ชื่อชุดว่า
ชุดอะไรลูก อ่ะพูดเลยพูดเลย อ่าชุดลาบูบูนะคะ
ชื่อชุดว่าลาบูบูนะคะ ไหนขอดูหน่อย ชุดหนูทำมาจากอะไรบ้างคะ
ทำมาจากอะไรคะเนี่ย เออ ทำมาจากอะไรคะเนี่ยทำมาจากอะไรลูกเนี่ย ชุดหนูประกอบมาจากอะไรบ้างเนี่ย หนึ่งถุงขนมนะคะ อะไรอีก มีอะไรอีกบ้างคะ มีอะไรเนี่ย มงกุฎของหนูเนี่ยทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากกระดาษนะคะ แล้วก็อะไรอีกลูก มีอีกไหม
คะคุณเรียนอะไรนี่กระดุมไหมคะ
อะไรคะ อะไรคะเนี่ย
ไหม
กระดุมเสื้อที่ขาด
อ๋อทำมาจากกระดุมเสื้อที่มันขาดแล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปนี่เอาของตากับยายมานะ <laughs> ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
มันขาดโอเค ขอเสียงกับน้องอัญญาหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
เมื่อกี้แนะนำตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เดินโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ค่ะ โชว์ตัวเสร็จแล้วจะเป็นการนะคะ แสดงความสามารถพิเศษนะคะ เอาเลยเนาะ ซาวค่ะ
ซาวเลยค่ะ ขอซาวหน่อยค่ะ เอา ขอเชิญชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ เป็นตัวอย่างให้น้องก่อนนะคะ
ไปเลยลูก แสดงความสามารถเต็มที่แล้วก็กลับไปที่เราจะได้ตัดสินทีนี้ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังดูอยู่นะ โชว์เต็มที่เลย
เต้นเลยลูกเต้นเลย
กรรมการดูอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้กรรมการหนักใจมากเลย มีแต่คนสวยๆหล่อๆเอาคะแนนติดลบแล้วตอนนี้คะแนนติดลบ
เดี๋ยวคุณครูจะเต้นให้ดูนะคะซาวมากค่ะ ครูเต้นในเบิ้งก็ได้ว่าอย่าง
มันต้องอย่างนี้
ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้คะแนนเหมือนกันนะคะ
เอา เมื่อกี้คะแนนยังติดลบอยู่นะ ยังติดลบอยู่
รอบนี้เป็นรอบโชว์ความสามารถนะคะ กรรมการจดคะแนนอยู่นะคะ ทุกอย่างมีคะแนนเป็นคะแนนหมดเลยนะคะ
มีไหมกรรมการ
เรียน ท่านคณะกรรมการนะคะ เสร็จจากรอบนี้นะคะ เราจะเป็นรอบชิงนะคะ ที่1กับที่ 2 นะคะ
รอบชิงด้วย
เสร็จจากรอบแสดงความสามารถนี่คือเราจะคัดเลือกแล้วนะคะ ว่าใครจะอยู่บนเวทีต่อหรือใครจะได้ตกรอบไปนะคะ เข้าใจนะคะ คน ผู้แข่งขันของเราเข้าใจนะคะ พร้อมนะคะ ขอทราบค่ะ